ที่อื่นมันก็สอนให้เราเชื่อไปหมดอ่ะ ถูกไหมเพราะเราอยู่ในสัญญาสังขารวิญญาณอยู่
Yeah. แม่นจ้ะ
มาตั้งแต่แรกแล้วเราอยู่ในวัฏฏะสงสารในความเชื่ออยู่ ใครพูดอะไรเราก็อยากออกจากทุกข์เนาะมันก็ไปเชื่อเขาหมดแหละ แต่อาจารย์ชี้เห็นไง เพราะว่าเราเกิดในนั้นนะมาตั้งแต่แรกไงในสัญญาเราเข้าไปเกิดในสัญญาตั้งแต่ตอนแรกแล้วไงเป็นตัวตนขึ้นมาแล้วถ้าถูกขังลืมไว้ตรงนั้น
ใช่
สัญญาสังขารวิญญาณอาจารย์ชี้ให้ออกมาไง แล้วก็เห็นการเกิดดับของมันไง
Yeah.
มันนี่ไง กลับมาสู่จุดเดิมถอยให้สุดจุดให้เป็นถอยออกจากการเกิดอะหลงเกิดอยู่ในนั้นอยู่ และการที่จะออกมาจุดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายไง มันต้องเป็นมรรคอริยมรรคมีองค์8เส้นทางเดียว
ใช่
แล้วถ้ายังมีเจตนามันก็เกิดอยู่นั่นเนี่ย นะฮะอาจารย์ถึงบอกว่าอาจารย์จับพี่ออกมาแล้วชี้เห็นอุปทานมันอยู่ตรงไหน ไม่ใช่คิดเอาไม่ใช่ฟังแล้วไปมโนจนเกิดองค์ความรู้ไม่ใช่ อันนั้น มันก็หลงอยู่ในนั้นอีก ผมนึกบอกว่าผม ทุกคนเหมือนคุณเพนใช่ไหมล่ะ
Yeah.
พอไม่เห็นตามอาจารย์มันก็ไม่หลงไง
No.
เห็นความจริงมันก็พ้นออกมาจากการเกิดในนั้น
ใช่
ออกมาเส้นทางเดิมอะ
ว่า
ทางที่เราเข้าไปเกิดตั้งแต่แรกอะตั้งแต่เกิดมามันหลงอยู่ในนั้นเลย
ใช่
มันเกิดอยู่ในนั้นตั้งแต่ตอนเกิดเลย
เจ็บมาก
ตั้งแต่ตอนอยู่ในท้องล่ะตอนที่มันเริ่มครบ5 6 7 เดือนสัมผัสกับแม่ได้นะมันเริ่มเกิดมีตัวตนอยู่ในนั้นแล้วเพราะว่ามันรับรู้ทางสัญญาสังขารไง วิญญาณไง กับสายใยแห่งแม่อยู่ในท้องในครรภ์ใช่ไหม
Yeah.
เรามีตัวตนอยู่ในนั้นแล้ว อาจารย์ก็จับพลิกออกมาให้เห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมัน อนิจจังนะเว้ยมันเป็นของมันอย่างนี้ไม่ใช่การอาจารย์มาสอนให้เชื่อตามอาจารย์ว่าเอ๊ะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันไม่มีภาษาบอกอาจารย์ก็หยิบขึ้นมาชี้ให้เห็น แล้วก็พูดไปตามตถาคตพูดแค่นั้นเอง
Yeah.
ต้องหลุดออกจากวงจรนั้นก่อน ระบบนั้นก่อนระบบ ความที่มี การตัวตนเกิดอยู่ในนั้นน่ะไม่งั้นมันก็ไม่มีทางหรอก มันก็ยังเชื่ออยู่นั่นน่ะยังมีครูบาอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้ ผมไม่มีครูบาอาจารย์ไง ผมทำด้วยตัวเองผมเคยตั้งแต่ผมยังไม่ฝึกสติฝึกสมาธิเนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะผมผิดหวัง ถึงยังไม่ผิดหวังตอนยังไม่ผิดหวังผมกำลังตั้งความหวังนะ จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็อธิษฐานแต่ผมสวดมนต์ไหว้พระผมอธิษฐานมาตลอดนะคุณเปียน ผมขอให้ลูกสำเร็จทางโลกและทางธรรม ขอให้ลูกประสบความสำเร็จทางโลกและทางธรรมจนวันหนึ่งอ่ะ ผมว่าทางโลกผมตันแล้วแหละ ผมก็เบื่อหน่ายแล้วผมก็ไม่อยากเกิดเนาะ อย่างน้อยๆเป็นโสดาบันผมก็หันหน้ามา ศึกษาเรื่องธรรมะ ก็มาฝึกสติฝึกอะไร ผมก็วางทั้งโลกแล้ว ก็สิ่งที่เหลือก็คือเลี้ยงดูลูกไปส่งลูกเรียนมหาลัย แล้วเราจะไปปฏิบัติที่ไหนก็ไม่ได้หาเงินวันต่อวันใช้วันต่อวันรถก็เก่าๆพังๆบ้านก็เช่า หากินตามตลาดนัดไป แต่วันหนึ่งอ่ะพอผมเดินทางสายนี้มาแล้วมัน ผมจะทิ้งโลกหมดแล้วอ่ะมันทำให้ผมเกิดความสว่างเห็นความจริงผมหมดหลงไง แล้วผมทำมาเองไงการปฏิบัติเองเขาเรียกว่าสัพพัญญูอ่ะบรรลุเองตรัสรู้เองอ่ะนึกออกไหมคุณเพน
Yeah.
แล้วไอ้ผมก็คิดว่าผมอ่ะออกบวชแล้วตอนนั้นเพื่อจะเดินทางสายนี้เพื่อช่วยคน แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จก็ไปเจอแต่ไอ้พวกอลัชชีไงพวกพระที่มันไม่ถึงธรรมอ่ะมันก็อยู่กับเขาไม่ได้อ่ะ ผมก็ต้องสึกออกมา ผมก็ตั้งใจว่า ค้าขายไปเพื่อจะได้เงิน ซื้อที่สักแปลงเก็บ ก็มาเจอคุณบัวเก็บเงินเพื่อซื้อที่สักแปลงพอได้ปลูก อาศัยอยู่เขาตอนบั้นปลายชีวิต ปลูกเป็นในอิฐบล็อกก็ได้ไม่ต้องฉาบอะไรขอให้เราไม่เขาไม่ไล่เราตอน เขาจะตัดน้ำตัดไฟก็ช่างมันไงถ้าเราไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟตอนเราแก่นึกออกไหม แต่เราไม่มีใครไล่เราออกจากบ้านเพราะเราซื้อ เป็นของเราอย่างเงี้ย สร้างเป็นของเราอย่างเงี้ยซื้อที่ดินเล็กๆผมก็คิดแค่นั้นแต่ชีวิตผมอ่ะ มันมาอย่างเงี้ย มันกลับมาได้มาสอนธรรมะ มันเหมือนผีจับยัดอ่ะมันเป็นเพราะคำปฏิญาณตนไอ้อธิษฐานจิตของผมไง แล้วก็ผมก็มาประสบความสำเร็จทางโลกผมก็ทำเองขึ้นมาทั้งนั้นนะสอนธรรมะเลี้ยงชีพอะไรเห็นไหมล่ะ ในตอนต้นที่ผมอธิษฐานไว้อะว่าเพราะด้วยใจของผมอะบริสุทธิ์ ผมอธิษฐานด้วยความ ผมเชื่อในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าไง ผมเชื่อเรื่องความดีความชั่วเรื่องทำดีทำได้ดีทำชั่วทำได้ชั่วไง ผมเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว ผมมันไม่มีที่พึ่งอาศัยตรงไหนแล้วผมก็แค่อธิษฐานเพื่อให้ตัวเองอ่ะ มีแรงสู้ชีวิตต่อไปทั้งๆที่มันมองไม่เห็นหนทางหรอกคุณเพน อายุก็เยอะแล้วอ่ะ สมบัติก็ไม่มีอ่ะเช่าบ้านเขาอยู่เลยอ่ะ ขายของตามตลาดนัดก็แก๊กๆมันจะไปมีอะไรวะ ที่ทางก็แพงค่าใช้จ่ายก็เยอะ แต่ให้กำลังใจตัวเองเฉยๆแต่สุดท้าย ไอ้สิ่งที่ผมอธิษฐานไว้คุณเพน ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมทุกวันเนี้ย
ใช่
ซึ่งผมทำเองขึ้นมาทั้งนั้นนะ
แม่นแม่น
ผมไม่เคยมีแบ็คหรือไม่เคยมีใครแบบว่า มาสนับสนุนผมนะไม่ว่าทางโลกและทางธรรมนะผมต้องทำผมไม่มีครูบาอาจารย์ทางโลกไอ้ทางธรรมทางโลกผมก็ไม่มีใคร มาลงทุนให้ผมนะผมต้องทำขึ้นมาสร้างบารมีธรรมขึ้นมาแล้วก็ถึงประสบความสำเร็จทางโลกไง เนี่ยผมถือว่าผมประสบความสำเร็จ
ใช่
แต่ผมไม่มีโอกาสได้ดูแลพ่อแม่เขาซึ่งเขาล้มหายตายจากผมไปหมดแล้วไง ผมเสียดายอยู่อย่างเดียวชีวิตผมอะ แต่ผมได้ดูแลครอบครัว ได้ดูแลได้มีมิตรภาพดีๆกับลูกศิษย์ ผมเรียกว่ากัลยาณมิตรที่ดีมิตรภาพความจริงใจ เพราะว่าชีวิตผม มันอภัพ แม่แท้ๆผมก็เขาก็ไม่ได้รักผมน้องสาวก็หลอกผมหมด แล้วก็ญาติพี่น้องอย่างเงี้ยไม่มีใครที่จริงใจกับผมมีแต่หลอกผมเพื่อนฝูงเงี้ย ผมก็มีแต่ให้ชีวิตผมซื่อสัตย์ไง ผมเชื่อคนง่าย ผมเพราะว่าจิตใจผมมีความเมตตา ไม่คิดร้ายกับใครไม่มีพิษมีภัยกับใครแต่โดนมักจะคนเดินคนอื่นทำร้าย ผมอาการ พี่น้องเวลาลำบากเขาก็ไม่ได้ช่วยเราใช่ไหม
จ้ะ
แต่เวลาเรานั่นจริงๆคนที่ช่วยเรากลับเป็นคนอื่น พี่น้องก็เปรียบเสมือนคนอื่นเวลาลำบากไม่ได้ช่วยกันใช่ไหม คนอื่นก็เปรียบเสมือนพี่น้องเพราะช่วยเรายามลำบากใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
ผมมีลูกศิษย์ผมก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดี มิตรภาพ เขาเรียกว่า มิตรภาพอ่ะ คือความรัก มิตรภาพความจริงใจอ่ะคุณเพน
มีมิตรภาพทั้งใจ
เออ ใช่ ความดีงามอ่ะ ต่อให้เราไม่ได้สายเลือดเดียวกันเผ่าพันธุ์แยกกันเหมือนหนังแอนิเมชันที่ผมพูดนั่นแหละ
เยอะ
ผมชอบดูหนังแอนิเมชันไงการผจญภัยของสัตว์ช้างแมมมอธไปคบกับเสือเขี้ยวดาบได้ไงไปคบกับตัวสล็อตอย่างเงี้ย ทั้งที่ไอ้ กลุ่มช้างแมมมอธที่เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันกับทำร้ายช้างแมมมอธด้วยกันเองเสือเขี้ยวดาบกับ ไม่ถูกกับเผ่าพันธุ์ตัวเองกลับมาพบกับเพื่อน ต่างสายพันธุ์แต่ก็มิตรภาพด้วยมิตรภาพไง กับรักกันได้อะกับเป็นเพื่อนรักกันได้อะกับเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันส่งเสริมกันเป็นสหาย นี่ไง ทำให้ผมซึ้งไงอย่างผมดูหนังผมชอบดูหนังการ์ตูนไงอย่างซิปลิกเกี่ยวกับม้าอย่างเงี้ยหรือ ไอ้เขี้ยวกุดหรือพวก มาดากัสการ์อย่างเงี้ย นึกออกไหมคุณเพน
จ้ะ
เราดูแล้วเรารู้สึกประทับใจมิตรภาพอ่ะ นีโม่อย่างเงี้ย Finding Nemo อย่างเงี้ย คุณบัวเสียง โทรศัพท์มันทำให้ผมประทับใจในจุดนั้นมันเหมือนชีวิตกูนะ ล่อนเล่พเนจร
อ๋อ โหล
สุดท้ายคนที่รู้จักคนที่ดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็เป็
ค่ะ
นคนอื่นทั้งนั้นอะที่ไม่ใช่ญาติ เรากับเปรียบเสมือนญาติใช่ไหม
อ่าจะออกจากที่นี่ประมาณวันที่ 22
ก็เหมือนคุณเพนกับผมอะ
วันที่ 22
อยู่กันคนละทิศละทางก็ได้มารู้จักกันเนาะ
มาเจอกัน
อาจจะลงไปเรื่อย
เออ เป็นมาเกื้อหนุนกันนะ
ๆก็ลงถึงนครประมาณยังไม่ทราบวันที่เท่าไหร่
พี่ใหญ่อย่างเงี้ย พี่เล็กไอพี่เพชรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็มาสนับสนุน สายธรรมผม
อ๋อ
อย่างพี่วรรณาอย่างเงี้ยแกก็ ได้เข้ามาช่วยคุณจิ๊บ
อ๋อได้ค่ะได้ไม่เป็นไรทำธุระก่อนเลย
แม่ลูกนะคุณจิ๊บที่กรุงเทพไม่ ใช่ จิ๊บไอ้
ค่ะค่ะ
จิ๊บนั่นนะไม่ใช่จิ๊บไอ้ใต้นะ
เดี๋ยวยังไงจะโทรไปอีกทีนึงเนาะ
ที่ตรังไม่ใช่
ไม่ใช่จิ๊บตังนะครับ
ค่ะค่ะ
คุณจิ๊บกับแม่ที่อยู่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หลังโรงเรียนศรีปทุมอย่างเงี้ยเขาก็ได้มาสนับสนุน
ดอนรออยู่ ป้าก้อย
หลายๆคนแล้วก็ลูกศิษย์อีกหลายๆคนที่ร่วมบริจาคอะไร ทุกคนก็เห็นคุณงามความดีของอาจารย์นั่นแหละสิ่งที่อาจารย์ทำ ก็เหมือน
รวมสามัคคี
ใช่ใช่ร่วมสามัคคีนะฮะ
ใจกัน
มันเป็นปฏิฐานที่ผมตั้งไว้ตั้งแต่แรกผมเคยรวบรวมเงิน ปัจจัยสถานธรรมนี่มาตั้งแต่ ปี64แล้วไงตั้งแต่อยู่นครปฐมเก็บเพชรผสมน้อยมาเรื่อยๆ พี่ใหญ่ก็เพิ่งเข้ามารู้จักยังไม่ถึงปีนะพี่ใหญ่เนาะ
อืมเดี๋ยว
แต่ความดีของแกก็มี
โจ
พี่เพชรอย่างเงี้ยแกอยู่เมืองนอกเมื่อกี้แกก็ทักมาหาอาจารย์สงกรานต์ พี่เพชรนี่ก็ ทำเยอะ เห็นประโยชน์มันไงฮะเนี่ยคือกัลยาณมิตรที่ดีกับผมมิตรภาพไง
แม่นจ้ะ
อย่างรถนี่ก็
ทำไมผมคุณประมวล
เป็นแกเนี่ย
คุณลี่อย่างเงี้ย
เดี๋ยว
คุณหนุ่มผมไปก็แกก็ดูแลผมตลอดนะ คุณหนุ่มอวยชัยอ่ะ คุณประมวลกับคุณลี่นี่ก็เป็นเหมือน คือรักอาจารย์น่ะดูแลอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์ที่อยู่ที่นี่ก็เหมือนกันแหละทุกคนก็คอยดูแลอาจารย์ แม่ชีนกอย่างเงี้ย อาจารย์อุดมก็แกก็ไม่มีอะไรแกก็คอย นั่นนี่อาจารย์
ไปซับซอยได้เด้อ
ก็ช่วยได้ตามแก
ตามสไตล์เพิ่น
มาหาก็ทำหน้าที่ไปอย่างเงี้ย
พวกป้าก้อย
ส่วนแม่สา
ไม่หลุดขึ้นใหม่
ก็ช่วยในปัจจัย
ป้าก้อย
ครับ
โอนเงินมา5,000แล้วนะค่าเดินทาง
ครับ แล้วก็ ผมถึงบอกว่าเนี่ย ผมก็ได้การได้สินน้ำใจจากคนเหล่านี้ลูกศิษย์
รออยู่เนี่ย
มันเหมือนญาตินะคุณเพน ซึ่งที่ผมรักนะ คือ หัวใจอ่ะ คือคุณงามความดีมันทำให้ผม มันเกินความเป็นลูกศิษย์อาจารย์อ่ะนึกออกไหม มันเหมือนญาติพี่น้องอ่ะ
ใช่
คุณลี่คุณประมวลอย่างเงี้ยเธอก็
เนี่ย
ไก่ต๊อกอย่างเงี้ยไปก็ไม่เคยลืมอาจารย์ ทุกคนเข้ามาสัมผัสในชีวิตผมไง
ของ เหีย ของแท้ จะไม่มีการวัดเดียวกัน
ก็ดูแลผมอะคุณลี่คุณประมวลอะดูแลผมตลอดนะ
ถ้า
ไปกรุงเทพไปอะไร
อยู่กับของแท้จะบ่มี
ผมถึงเอ่ยปากชมคนที่ดีอ่ะเขาก็ต้องแล้วเขาเสมอต้นเสมอปลายเขาไม่ได้หลอกลวงอ่ะไม่ได้สร้างภาพอ่ะนึกออกไหมฮะ
แม่นค่ะ
คนที่มันไม่สร้างภาพอ่ะเขาก็ไม่หลอกผมอ่ะผมไม่รู้หรอกว่าใครจะหลอกผมไม่หลอกแต่เวลามันพิสูจน์ไง เขามีแต่ให้ไง เนี่ยสิ่งดีงาม และคนเหล่านี้ก็เหมือนคนเป็นญาติที่อยู่ในชีวิตวงจรชีวิตผมแล้วไงแล้วจะให้ผม ออกไปบวชไม่ยินดียินร้ายกับสังคมโลกพวกมึงบ้าแล้วจะบอก
ใช่
กูเป็นมนุษย์เว้ย กูมีหัวจิตหัวใจ นะฮะ ส่วนธรรมก็คือส่วนธรรมนั่นมันหมดเหตุปัจจัยไปแล้วแต่ทางโลกมันต้องเดิน น่ะผมก็ต้องรัก แม่ชี อะไรแม่นกก็ทำอาหารก็ คนเหล่านี้มันเวลาพิสูจน์ไงให้เราเห็นไง ใช่ไหมฮะ
แม่
ว่าเขานอบน้อมอาจารย์ขนาดไหนเขายังมั่นคงกับอาจารย์นะอะไรมันจะเปลี่ยนไปแต่เขาไม่เคยเปลี่ยน เขาก็ยังเหมือนเดิม ไม่ว่าเหตุการณ์ร้ายๆจะเข้ามาในสถานธรรม มากับอาจารย์ยังไงเพราะอาจารย์น่ะ มีแต่เมตตาเนาะ
เดี๋ยว
ก็ไม่เคยคิดร้ายกับใครเจ้าลูกศิษย์ลูกหาว่าจะมาทำร้าย ก็ผมเป็นคนที่แบบว่า ง่ายๆอ่ะเอา แต่คนอ่ะ คนที่แบบว่าคนที่มีจิตเมตตาเนี่ยไอ้พวกคนที่มัน ไม่ค่อย คนไม่ดีอ่ะมันจะเข้ามาหลอกลวงได้ง่าย ใช่ไหมคุณเบน
ใช่ใช่
เพราะว่ามันอาศัยช่องของความเมตตานี่แหละ นะฮะ แต่คนมันมองผมไม่ออกหรอกเพราะว่าในคลิปไงผมด่าไง <laughs> ผมพูดจาแบบ เขาเห็นแบบนั้นไงครับแล้วแต่เขาจะคิดไปความคิดของคนเราอ่ะคิดได้ทุกอย่างใช่ไหม
ห้ามกันไม่ได้หรอก
เพราะว่าเขาอยู่ในสัญญาสังขารอยู่ในความเชื่ออยู่
ใครคิดชั่วคิดดี
เขายังไม่พลิกออกมาจากจุดนั้น
ใช่
ถ้าเขาเห็นอย่างอาจารย์เห็นแล้วแจ่มแจ้งเนี่ยเขาจะรู้เขา จะมองเห็นอาจารย์เลยว่า อาจารย์ไปค้นพบอย่างนี้ได้ไงอาจารย์ไปเห็นเส้นทางนี้แล้วออกมาชี้ให้ลูกศิษย์หลุดพ้นได้ยังไง เขาจะรู้ทันที ตรงเนี้ย แต่ทีเนี้ยเขายังไม่ได้ออกจากจุดนั้น ผมก็บอกว่าผมแค่ตรัสรู้ธรรม ผมไม่ได้จบเฉพาะตนสัพพัญญูอ่ะ ตรัสรู้ชอบด้วยตัวเองอ่ะแล้วก็ออกเผยแพร่ธรรม แค่นั้นเอง ตรงต่อหลักสัจธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสรู้ไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีอ่ะ
ใช่
ก็แค่นั้นเอง หลังจาก 2,000 กว่าปีผมมาตรัสรู้ ในสิ่งเดียวกันน่ะ ก็มาชี้เส้นทางคนแค่นั้นเองแบบง่ายๆเลย พริบตาไม่ต้องไปทำอะไรแค่ฟังอาจารย์ไปเรื่อยๆ แล้วก็มาให้อาจารย์ชี้ให้เห็นจุดที่เราจะออก แล้วก็เป็นมรรคอริยมรรคมีองค์8 ปิดวัฏฏะสงสาร ไม่หลงเข้าไป เกิดอีกแล้วหมดเหตุปัจจัยอย่างเงี้ยไม่ใช่ไปเอาความรู้นะเอาความรู้ความจำมันไม่จบหรอก มันเป็นสัญญา สังขารวิญญาณมันก็ปรุงให้เรารู้อย่างนั้นแหละจำคิดวิเคราะห์รู้แล้วก็เกิดตัณหาอยากเมตตาเขาอยากจะสอนเขา แต่ไม่เห็นความอยากตัวเองนะสอนก็สอนได้นั่นแหละ พูดได้ธรรมะอธิบายไปได้แต่มันไม่ได้มีความอยาก ไอ้พวกที่อยากเนี่ยมันต้องการสรรเสริญไงมันมีตัวตัณหาอยู่ ต้องการสรรเสริญคำยกย่องสรรเสริญ ลาภยศสุดท้ายก็หนีไม่พ้นลาภ มันไม่ได้เป็นด้วยคุณธรรมไง มันจะประสบความสำเร็จได้ไง ผมนึกประสบความสำเร็จไง เพราะผมมาด้วยคุณธรรม สิ่งที่ผม ตั้งจิตอธิษฐานด้วยกุศลกรรม คุณงามความดีที่ผมมีมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วมันก็ทำให้ผม ประสบความสำเร็จพอสำเร็จทางธรรมแล้วก็มาสำเร็จทางโลกทีหลังไง ทำเองทั้งทุกอย่าง ไม่เคยไปขอออกช่องคนนู้นคนนี้ให้ใครสร้างภาพให้มีแต่ ทำคลิปทำอะไรต่อสู้มามีแต่คนมา เข้ามาออกช่องผม แค่นั้นแหละสร้างตัวตนผมมีแต่ ทำ มีแต่นั่น มีแต่ให้ ทุกวันนี้ผมพอแล้วแหละ สุดท้ายแล้วเพราะว่าเทวทัต พราหมณ์ฮินดู พราหมณ์โยคีฤาษีมารวมที่คนคนเดียวหมดแล้ว ลูกศิษย์คนสุดท้ายผมเมื่อกี้ ที่ออกไปแล้วแหละ ไม่ต้องเอ่ยชื่อทุกคนก็รู้มารวมอยู่ตรงนี้หมดแล้ว นะฮะ ต่อไปอาจารย์วิก็ เผยแพร่ธรรมะคนเดียวนี่แหละไม่ต้องการผู้ช่วยที่ไหนแล้วเพราะสุดท้ายผมก็ทำคนเดียวอยู่ดี ต่อให้มีผู้ช่วยก็ได้แค่ มาพูดช่วยผมแต่ก็ไปหลงเอาความรู้ตรงนั้นคิดว่าตัวเองเนี่ยห้าว คิดว่าตัวเองเนี่ยเห็นจริงๆตรัสรู้ธรรมตามอาจารย์อีกโอ้เรื่อยเปื่อย มโนไปเรื่อย โอเค จบเดี๋ยวพี่เพน คุณนายใหญ่เราอ่ะเดี๋ยวก็กลับแล้วนะวันที่19ไปส่งแก
ค่ะ
ก็
ค่ะ บ๊ายบาย
นั่นแหละแล้วก็เจอกันอีกทีเมื่อโลกต้องการ
ค่ะ
<laughs> ธันวาใช่ไหม คุณเพนมาธันวาหรือพฤศจิกานะ ปกติที่มาวันที่2ธันวาใช่ไหม
อ่า ใช่ แต่จะเลื่อนมาธันวาไอ้เนี่ยก็พฤศจิกา
ก็ได้ฮะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวก็เจอกันมาทำอาหารที่ผมกินเนี่ยขานี่เขาสรรอาหารอีสานเขาถนัด นะฮะ
สมัครเล่นค่ะมือสมัครเล่น
แกขยันแกมาเพราะว่าแกลำบากมาตั้งแต่เด็ก ก็เหมือนผมอะเก็บกุ้งหอยปูปลาหาเงินดูแลครอบครัวตั้งแต่เล็กๆเลย ไปไหนไปหมดนั่นน่ะตรงไหนก็บอกผีดูป่าลกมีช้างมีเสือแกไปหมดนะแกไม่กลัวผู้หญิงอะ ตัวดำๆผมหยิกๆอะ เขาไปจีบบ่าวจีบสาวกันตัวเองยังขี้เหร่แล่อยู่เลย
เลี้ยง
เขียวปี
เออ
เพราะหาเงินไงปั่นจักรยานไปขายเนี่ยนี่คนเคยลำบากมาเขาไม่ได้บูชาเงินนะฮะ ไอ้พวกที่สบายบูชาเงินน่ะมันเข้าไม่ถึงธรรม
ทุกอย่าง
สุดท้ายมาก็เกิดความโลภทั้งที่ตัวเองก็มีปากบอกไม่เอาอะไรแล้วพร้อม แต่สุดท้ายแล้วก็ไปตบทรัพย์เขาอยู่ดีโอเค
ไม่พ้นความโลภ
ผมอ่ะเดี๋ยวขออีกนิดนึงคุณบัวก็ลำบากชีวิตก็ล่อนเล่พเนจรนะผมก็เหมือนกัน ไม่เคยบูชาเงินสู้ด้วยคุณธรรมสู้ด้วยชีวิต ไม่เคยแล้วคุณบัวเนี่ย ไม่เคยฆ่าสัตว์ด้วยว่าไม่ฆ่าก็เคยอะไรนะเธอ
มีครั้งหนึ่งแหละมันก็มีแหละชีวิตนึงมันก็มีแหละ
ตี หัวปลาเลย
ตีหัวปลา
มันเป็นอะไร
มันผอมมันไม่โตสักที
เขาเอามาเลี้ยงใช่ไหม
มันไม่มีมันไม่มีกับข้าวด้วย
มันยากจนเนาะไม่มีอะไรจะกินตอนนั้นน่ะก็เลยตีมันใช่ไหมก็
กั้นใจแต่กั้นใจที
แล้วก็ครั้งเดียวแค่นั้นแหละแล้วก็ไม่เคยฆ่าสิ่งเหล่านี้อีก
ไม่เคยทำอีกเลย
นะฮะ
มันก็ยังมีมันก็ยัง ลึกๆมันก็มีความคิด วนกลับไปอ่ะ
มัน ความทรงจำเราไงเราก็ละอายต่อบาปอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเราเห็นสิ่งที่เราไม่ดีผิดพลาดจริงๆแล้วถ้าเราเลือกเกิดได้
ใช่
เราไม่ยากจนเราก็คงไม่ทำมันใช่ไหมล่ะเพราะชีวิตมันเลือกไม่ได้ฮะเพราะเราตอนนั้นเราไม่รู้เราไม่ได้มาถึงจุดนี้ไงแต่ทุกวันนี้เราไม่ทำไงสิ่งแบบนั้นใช่ไหมคุณเพน
ใช่
เยอะ
คุณเพนเนี่ยเมื่อก่อนนี่หักคอโป๊ะเลยนะ
แมน
<laughs> เอาจริงๆ
ก็ต้องห่วงดอก
ความลำบากมันทำให้เ
สายโหดอ่ะ
เออ
ราทำได้ทุกอย่าง
ไม่มันต้องเอาชีวิตรอดไงมันไม่มีเงินน่ะ
ใช่เพื่อความอยู่รอด
เราต้องหาปูหาปลามากินไง
ความจนมันบังคับเราทุกอย่างแหละ
เราไม่ได้มีเกิดในตระกูลดีๆในกรุงเทพพ่อแม่มีเงินเดือนข้าราชการ
เออ
ซื้อของตลาดให้เรากินไงเราต้องออกทำมาหากินออกเรียนมาก็ต้องทำมาหากินแล้วต้องเลี้ยงครอบครัวแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ต้องเอาตัวรอดและเลี้ยงครอบครัวแล้วด้วยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วตอนเด็กๆเราก็ถูกสอนให้เป็นแบบนี้ใช่ไหม
จะไปสรรหา
เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะ
ของกินบ่ได้ค่ะ
มันเป็นกรรมในส่วนนั้นน่ะ
อดตาย
กินหมด
แต่วันนี้เราไม่สร้างกรรมแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช
เราไม่ไป่ทำสิ่งเหล่านั้นแล้ว
อย่า ทำแล้ว
เรารู้แล้วดีชั่วอยู่ที่ตัวเรา
อย่า อย่า
เราไม่ทำไง
ใช่
แค่นี้มันเพียงพอไหมล่ะกับชีวิตหนึ่งของพวกคุณน่ะ พวกคุณไปอ้างไม่ยินดียินร้ายพระอรหันต์ไม่มีกิเลสพวกคุณน่ะมันบ้า มันหลง ความจริงของชีวิตเนี่ยคืออยู่ตรงเนี้ย พระเจ้าท่านสอนให้เห็นตัวเองอย่างแจ่มแจ้งอาจารย์วิทย์ก็เหมือนกัน ให้เรารู้จักตัวเองอย่างแจ่มแจ้ง ดีชั่วอยู่ที่ตัวเรา อย่าไปเชื่อคนอื่นเห็นเราเนี่ยอาจารย์วิทย์ชี้ตรงเนี้ยถ้าเห็นไม่ได้ก็มาปลดล็อกแค่นั้นแหละเดี๋ยวชี้เห็น ไม่ใช่ครั้งหนึ่งครั้งเดียวแม่งมึงจะเอาเงินมาซื้อเอากูบอกว่าหมื่นล้านอ่ะ เอาไหมล่ะกูจะทำให้มึงจบกิจ แต่มึงต้องอยู่กับกูตลอดนะ แล้วมึงก็ไม่ต้องฟังที่ไหนเดี๋ยวกูจะทำให้มึงจบเอง กูจะสอนแม่งแต่มึงกูจะเลิกสอนที่อื่น กูหมื่นล้านแล้วแม่ง
มีไหมล่ะ มีไหม
<laughs>
หมื่นล้านมีไหมมา
เอ้า เพื่อเงิน ออิสระทำได้ทุกอย่าง กูโลภ เออ
แขก
แต่ว่าก่อนที่จะสอนนะผมจะพาแม่งไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ก่อน
อืม
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะไปเที่ยวบาร์โฮสบาร์โฮสผู้ชายพาไปเที่ยวให้สมก่อนที่จะถึงธรรม
ใช่
<laughs> เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคนดีไง
อืม
เออถ้าเป็นผู้ชายผมจะพาไปเที่ยว บาร์โฮสผู้หญิง
เออ เป็นคนดีคักเลยล่ะ
เด็ก เด็ก เด็กอะไรพนักงานต้อนรับไอ้โคโยตี้อ่ะนะเอาให้เต็มที่ชีวิตเนี้ย แล้วแม่งมานั่งเทศสอนกันทีเนี้ย <laughs> โอเคหยอกหยอกเล่นเล่นทิ้งท้ายไว้สนุกสนุก คลิปนี้ก็จบแค่นี้สาธุครับสวัสดีครับ